อีกไม่กี่ชั่วโมงแล้วนะครับเราก็จะถึงเทศกาล 12 กันแล้วนะ หลายคนก็รอคอยนะครับ เที่ยงคืนถึงตี 2ของคืนนี้นะจะได้กดเครื่องเล่นเกมหรือเปล่า ในวิดีโอที่แล้วนะครับลุงแมวก็เพิ่งอัปเดตไปถึงราคาของร้าน Nadz ใน Lazada ที่ลดเยอะมากเลยนะครับ แต่ว่าอาจจะต้องใช้ตัว voucher แล้วก็ตัวโบนัสเยอะหน่อย ในวิดีโอนี้นะครับลุงแมวไปเจอมาอีก 2 ร้านนะ ที่อาจจะเป็นทางเลือกนะครับที่ราคาใกล้เคียงกันนะ ที่ใครสนใจกำลังจะซื้อเครื่องเล่นเกม โปรชุดแรกนะครับเป็นของ Nintendo Switch นะทั้งตัวกล่องแดงแล้วก็ OLED เป็นของร้าน Tintz นะครับผมที่ท่านผู้ชมหลาย ๆ ท่านเนี่ยก็บอกว่าให้บริการดีนะแล้วก็ส่งเร็วด้วย ทางร้านนะครับเขาได้ทำตัวตารางออกมาแล้วนะครับ แล้วก็เห็นว่าถ้าเกิดเราใช้โค้ดต่างๆ ก็จะสามารถลดไปได้เยอะเลยนะครับผม ซึ่งทั้งตัวลิงก์ของทางร้านนะครับ แล้วก็ตัวโค้ดต่างๆลุงแมวใส่ไว้ที่คอมเมนต์แรกใต้วิดีโอนะครับท่านผู้ชมสามารถคลิกเข้าไปนะครับ แล้วก็ Copy โค้ดที่ลุงแมวใส่ไว้เนี่ยใช้ได้เลยนะครับ แล้วก็ถ้าท่านผู้ชมทำการซื้อของนะครับลุงแมวก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นนิดหน่อยนะมาเป็นกำลังใจในการทำช่องต่อๆไปนะครับที่ท่านผู้ชมเนี่ยไม่เสียอะไรเลยนะครับ ได้ส่วนลดจัดเต็มเหมือนเดิมครับผม มาดูโปรโมชั่นร้าน Tintz กันนะครับ ตัวแรกนะครับก็คือตัว Switch กล่องแดงนะ จากราคาที่เขาลดนะครับจาก 9,529 บาท ถ้าทำการกรอกโค้ดต่างๆก่อนซื้อนะครับผมจะได้ราคาต่ำที่สุดนะ อยู่ที่ 6,819 บาทเท่านั้นเองนะ ราคาน่าสนใจมากๆเลยนะครับผม ท่านผู้ชมดูตารางที่เขาทำมาอาจจะมีความงงเล็กน้อยนะครับ ว่ามีความหมายว่ายังไง และเวลาจะใช้เนี่ยต้องทำยังไงบ้าง ตอนแรกนะครับพอเราเข้าไปที่หน้าร้านนะครับ แล้วก็ทำการเลือกสินค้าก็คือตัว Nintendo Switch กล่องแดง ตอนเราเช็คเอาท์นะครับเขาจะมีให้ใส่โค้ดนะ ซึ่งโค้ดกลุ่มแรกนะครับที่เราสามารถใส่ได้เนี่ยก็คือโค้ดของร้านค้านะครับ Tintz Shop นะเขามีอยู่ 3 คูปองนะครับ 3 โค้ด ซึ่ง 3 โค้ดนี้ราคาไม่เท่ากันนะครับผมก็คือ Tintz DE 222 Tintz DE 522 แล้วก็ Tintz D 1212 ซึ่งตัวเลขที่ต่อท้ายนะครับก็คือราคาที่จะได้ลดไปนะครับ เช่น ถ้าเกิดใส่ Tintz D 1212 เนี่ยก็คือได้ลดไป 1,212 บาท สาเหตุที่เขาต้องให้โค้ดมาถึง 3 โค้ดนะครับ เพราะว่าจำนวนของการใช้โค้ดได้เนี่ยมันไม่เท่ากันนะครับ เราจะเห็นว่าตัว Tintz D 1212 ซึ่งลดเยอะที่สุดเนี่ยมีจำนวนจำกัด ส่วนตัว Tintz DE 222 กับ DE 522 เนี่ยมีเยอะนะครับ ถ้าท่านผู้ชมเล็งไว้อยู่แล้วนะครับ ว่าจะซื้อลุงแมวแนะนำเลยนะว่าโค้ดแรกที่ควรจะใช้นะก็คือโค้ดที่มันแพงที่สุดนะลดได้เยอะที่สุด ก็แน่นอนนะครับว่าต้องเป็น 1212 นะ แล้วถ้าเราทำการเช็คเอาท์แล้วโค้ดมันหมดไปแล้วนะครับ เราค่อยเปลี่ยนไปเป็น DE 522 หรือว่า DE 222 หลังจากนั้นนะครับเราก็ยังสามารถใส่โค้ดของ Shopee นะครับ เป็นโค้ดกลุ่มที่ 2 นะ ซึ่งจริงๆเนี่ยใช้แค่เลขตัวเดียวนะครับ ก็คือ 12 ม 1,500 แต่ที่เราเห็นว่ามันมีถึง 3 ตัวเลขนะ 1,117 1,081 998 เนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับว่าเราใช้โค้ดของร้านค้าตัวไหนนะครับ ยิ่งเราใช้โค้ดของตัวร้านค้า ลดไปได้เยอะแล้วนะครับ ตัว Shopee Mall เนี่ยก็จะลดน้อยกว่านะ เพราะว่าราคามันก็จะลดลงไปเยอะแล้ว ก็เลยทำให้เกิดตารางที่ 3 นะครับ ก็คือ Final Price นะ ราคาสุดท้ายนะครับ ผมก็ไล่ไปตั้งแต่ 7,319 บาท ถ้าเกิดเราสามารถใช้ Tintz D1212 ได้นะ จนไปถึงราคาสูงสุดนะครับ 8,190 บาท แต่ว่าก็ยังไม่ลดหมดเท่านั้นนะครับ จริงๆเนี่ยสามารถใช้ Shopee Coin ได้นะ ถ้าใครมี Shopee Coin เนี่ยจะลดไปอีก 500 นะครับ 500 Coin ก็จะทำให้เหลือ 6,819 บาทเท่านั้นเองนะครับผม อันนี้คือราคาต่ำที่สุดที่เป็นไปได้นะ แต่ถ้าเราอาจจะไม่ได้มี Shopee Coin นะครับผม แล้วก็ไม่สามารถไปกรอกโค้ดที่มันมีจำนวนจำกัดนะครับ D1212 ได้ ทางตัว Facebook ของ Tintz เองเนี่ยเขาก็บอกนะครับว่าราคาที่คนส่วนใหญ่น่าจะได้เนี่ยคือ 7,926 บาท ถามว่าเป็นราคาที่ดีไหมก็ถือว่าเป็นราคาที่โอเคมากๆเลยนะครับ ก็จริงๆก็ประมาณเกือบๆ 8,000 บาทนะ อาจจะไม่ได้ลดลึกสุดใจแบบ The Best นะ แต่ว่าด้วยราคานี้เนี่ยก็ถือว่าโอเคเลยนะ Nintendo Switch กล่องแดงราคาประมาณ 8,000 ลุงแมวถือว่าเป็นราคาที่รับได้เลยครับ แต่ไม่แน่นะครับ ลองไปแข่งกรอกโค้ดดูก่อนนะ Tintz D1212 เพราะลุงแมวเชื่อว่าคนซื้อวันนี้เนี่ยมันก็กระจายไปหลายๆร้านนะครับ อาจจะกดได้ก็ได้นะ ต่อไปเรามาดู Nintendo Switch OLED กันบ้างครับ จริงๆ คอนเซปต์ก็เหมือนกันนะครับผม แต่ว่า Nintendo Switch OLED เนี่ยสามารถใช้โค้ดได้ถึง 4 โค้ดเลยนะครับ โค้ดของร้านค้าที่เพิ่มเข้ามานะครับ แล้วก็ใช้ได้เฉพาะตัว OLED เลยนะ ก็คือ Tintz DE822 แล้วก็ไปบวกกับ Shopee Code นะครับ ลด 12% นะครับ 12 ม 1,500 นะ ก็ทำให้ราคาสุดท้ายนะครับ อยู่ที่ถ้าเอาถูกที่สุดนะครับ 11,078 บาท แล้วก็ถ้าเราใช้ Shopee Coin อีก 500 นะครับ ก็ทำให้ราคาสุดท้ายท้ายสุดนะ สุดๆเลยเนี่ยอยู่ที่ 1,578 บาทเท่านั้นเอง ถ้ากดได้ราคานี้นะครับ Nintendo Switch OLED นี่ลุงแมว ถ้าเป็นลุงแมวนะลุงแมวโม้ไป8วันเลย คือราคามันดีสุดขีดเลยนะครับผม โอ้โห ถ้าเทียบกับลุงแมวที่ซื้อตอนที่มันออกใหม่ๆนะ คนละโลกคนละเรื่องเลยนะครับ แล้วก็ราคาที่ทาง Tintz คิดว่าคนส่วนใหญ่จะกดได้นะครับ ก็คือ 11,468 บาท ซึ่งก็ยังเป็นราคาที่ดีมากๆเลยนะ ใครจะซื้อ Switch OLED นะครับ ลุงแมวเชียร์สุดๆนะ ราคานี้ดีสุดๆแล้ว ก็เวลาเที่ยงคืนถึงตี 2ของวันนี้นะครับ แล้วก็ต้องไม่ลืมว่าเขายังมีแผ่นเกมอีกมากมายด้วยนะ แล้วก็แน่นอนนะครับ จะซื้อแผ่นเกมอย่าลืมเช็คโซนเช็คภาษากันให้ดีครับ แล้วก็อีกร้านหนึ่งนะครับ ก็คือ Classic Game Shop นะครับผมเขาเอา Xbox Series S มาขายนะครับ ราคาสุดท้ายอยู่ที่ 11,641 บาท อันนี้ไม่ได้กำหนดเวลานะครับผม 12-12 ทั้งวันเลยนะ แต่ว่าเงื่อนไขเนี่ยก็จะเปลี่ยนไปนิดนึง ก็คืออย่างแรกนะครับผมก็ต้องไปทำการเก็บโค้ดของ Shopee นะ ซึ่งเขาจะมีอยู่ 4 เวลานะครับ ตั้งแต่เที่ยงคืน ตอนเที่ยงนะครับ ตอน 6 โมง แล้วก็ตอน 3 ทุ่ม พอเก็บมาได้นะครับ ตัวเนี้ยมันจะลดสูงสุดที่ 2,000 บาทนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็ใช้คูปองของร้านเขานะครับ Class DDMM นะครับ จะลดเพิ่มอีก 50 บาท ก็จะเป็นราคา 11,641 บาท อันนี้จะดูลุ้นยากหน่อยนะครับผมมีความซับซ้อนประมาณนึง แต่ว่าเที่ยงคืนวันนี้ลองกดเก็บคูปองดูก็ไม่เสียหายนะ อาจจะได้ง่ายๆก็ได้นะครับ ตอนนี้เราก็มีทางเลือกแล้วนะครับผมทั้งร้านใน Lazada แล้วก็ร้านใน Shopee ลุงแมวแนะนำนะครับว่าตอนเที่ยงคืนนะก็เปิดคอมพิวเตอร์ไว้นะครับผมแล้วก็เปิดหลายๆหน้าต่างรอไว้เลย 3 ร้านนะครับ แล้วก็ลองกรอกดูนะ ได้ร้านไหนก็จัดร้านนั้นไปครับ จริงๆมีอีกหลายร้านนะครับผมแต่ว่าลุงแมวลองเช็คโปรโมชั่นดูนะจุดนี้เนี่ยยังไม่ได้มีร้านไหนราคาโดนใจ แต่ว่าตั้งแต่ตอนนี้ไปจนถึงเที่ยงคืนเขาอาจจะปล่อยโปรโมชั่นอะไรออกมาอีกก็ได้นะลุงแมวก็ทำ list ร้านเกมอื่นๆนะครับที่เป็นร้านใหญ่ๆนะครับเป็นตัวแทนจำหน่ายอย่างเป็นทางการนะแล้วก็คนซื้อกันบ่อยๆ ก็ลองคลิกเข้าไปดูได้ครับผมอาจจะมีเครื่องราคาประหยัดมาลดเหมือนกันก็ได้ เห็นแบบนี้นะครับก็รู้สึกว่ามีทางเลือกมากขึ้นนะในการซื้อเครื่อง Nintendo Switch นะครับแล้วก็ XBOX Series S รวมไปถึงแผ่นเกมต่างๆในเทศกาล 12-12 นี้ ก็ขอให้มีความสุขกับการช้อปปิ้งทุกท่านครับผมลุงแมวขอลาไปก่อน ไปดูสเปคของ Oculus Quest 2 ต่อ มีความสุขวันหยุดมากๆครับ สวัสดีครับผม